ข่าวดีจ้า ครม.ไฟเขียว ลดหย่อนส่งเงินสมทบประกันสังคม เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ เริ่มกันยายนถึงพฤศจิกายนนี้นะคะ ครม.เห็นชอบลดหย่อนเงินสมทบประกันสังคมเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม เดือน เริ่มกันยายนถึงพฤศจิกายนนี้ หวังช่วยลดภาระผู้ประกันตน นายจ้าง เพิ่มเงินทุนหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวรัชดาธนาดิเรก กองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี วันนี้ว่า ครม.เห็นชอบร่างประกาศกระทรวงแรงงาน เรื่องกำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขให้ลดหย่อนการออกเงินสมทบของนายจ้าง และผู้ประกันตน กรณีการระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ถือเป็นภาคสอง หลังมีการช่วยเหลือไปแล้วช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั้น ซึ่งครั้งนี้จะเป็นการลดหย่อนการออกเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม ทั้งฝ่ายนายจ้าง และผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ให้เหลือฝ่ายละ สองเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างผู้ประกันตน ส่วนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ให้เงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมในอัตราเดือนละ เก้าสิบหก บาท จากเดิม สี่ร้อยสามสิบสอง บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่งวดค่าจ้างเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สำหรับการลดหย่อนการออกเงินสมทบครั้งนี้ ทางกระทรวงแรงงานคิดถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นคือ ลดภาระให้กับผู้ประกันตน สิบสองจุดเจ็ดเก้า ล้านคน คิดเป็น หนึ่งจุดสาม หมื่นล้านคน และนายจ้าง สี่จุดแปดเจ็ด แสนราย ซึ่งเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาท ขณะที่ภาพรวมการลดหย่อนการออกเงินสมทบ จะนำไปสู่การเพิ่มเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจรวม สองจุดสี่ หมื่นล้านบาท นอกจากนี้หากคิดเป็นเงินที่จะช่วยประหยัดให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เฉลี่ย หนึ่งพันยี่สิบสอง บาท ส่วนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เฉลี่ย หนึ่งพันแปด บาท ในช่วงระยะเวลา สาม เดือนค่ะ หากมีข้อมูลข่าวสารสาระดีๆเพิ่มเติม ทางเราจะไม่พลาดนำมาให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ